Hi everyone, you come learn English vocabulary together with me, and today topic is shape and color. สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนและก็นักเรียนชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเตยเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้เราเรียนเรื่องรูปร่างและสีนะคะคำศัพท์อังกฤษรูปร่างและสีนะคะอ่าภาพแรกก็คือ rectangle rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า heart heart รูปหัวใจ circle circle วงกลม triangle triangle สามเหลี่ยม oval oval วงรีอ่าส่วนคำศัพท์สีนะคะ สีต่างๆอ่าในบทนี้นะคะก็คือ colors ก็มีสีเขียว สีชมพู สีแดง สีน้ำเงิน และก็สีส้มนะคะ สีเขียวก็คือ green green สีเขียว pink pink สีชมพู red red สีแดง blue blue สีน้ำเงิน และอันสุดท้ายนะคะ orange orange สีส้มอ่ะส่วนใบงานนะคะ ใบงานให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วระบายสีให้ถูกต้องนะคะ อ่านประโยคประโยคในที่นี้ก็คือตรงนี้นะคะ ที่คำสั่งเขาบอกว่า color all the rectangle shape orange ก็คือให้นักเรียนระบายสีรูปอะไรคะ rectangle คุณครูสอนไปแล้วว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสีอะไรคะ orange orange ก็คือสีส้มนะคะ ก็ให้นักเรียนระบายภาพนี้กับภาพนี้นะคะ ส่วนข้อต่อไปข้อถัดไปก็คือ color all the oval shape green oval ในที่นี้ก็คือวงรีใช่ไหมคะ green ก็คือสีเขียวใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนระบายสีเขียวตรงรูปวงรีใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็คือ color all the heart shape red ก็คือระบายสี heart heart ก็คือรูปหัวใจ ให้นักเรียนระบายสีรูปหัวใจด้วยสีอะไรคะ red สีแดงนะคะอ่ารูปหัวใจ รูปหัวใจ ต่อไปนะคะ color all the circle shape pink Circle ก็คือวงกลม pink ก็คือสีชมพูนะคะ ก็ระบายรูปอ่าวงกลมเป็นสีชมพู ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ Color all the triangle shape blue นะคะ ก็ให้นักเรียนระบายสีรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะอ่าระบายสีรูปสามเหลี่ยมเป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะคุณครูเตยก็มีคำศัพท์อ่าเกี่ยวกับรูปร่างและสีมาฝากนักเรียนชั้นอนุบาลสองเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ